สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างแอร์กบินทร์นะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะมาซ่อมแอร์ตัวนี้กันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าแอร์ตัวนี้เป็นอะไรนะฮะเราก็จะแก้ไขยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามชมคลิปกันเลยนะครับเพื่อนๆอาการเบื้องต้นตอนนี้นะครับผมคอยล์ร้อนไม่ทำงานนะฮะสิ่งที่เราตรวจพบเจอนะครับผมเจอมดนะครับผมเข้ามาทำรังที่หน้าสัมผัสของ magnetic นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมมีไฟมาเลี้ยงที่คอยล์ของ magnetic แล้วนะครับผมแล้วก็มารอที่หน้าสัมผัสแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่าขาเข้ามีไฟแล้วนะครับผมส่วนขาออกไม่มีไฟนะครับเพื่อนๆสถานะตอนนี้นะครับผม magnetic ยังคงทำงานอยู่นะฮะแต่ไม่มีไฟวิ่งผ่านเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับผมพี่ก็จะใช้บอลโวนะฮะเป่าทำความสะอาดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำความสะอาดไปแล้วนะฮะเครื่องจะสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ
ทำงานเลย เรียบร้อย
เราก็ได้ทำการตรวจเช็คไฟนะฮะทั้งขาเข้าและขาออกนะครับผมมีไฟมาทั้งคู่เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมพวกเราก็ได้ทำการปิดจ็อบได้อย่างรวดเร็วนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะพวกเราทีมงานช่างแอร์กบินทร์บุรีต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ